สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ ลอกใบนะครับ ใบนี้ ทั้งใบเลย ดูที่ว่าจะลอกเป็นยังไง ได้หรือเปล่า วันนี้อากาศร้อนก็ ใบมันจะกรอบแล้วก็แตก เราก็ดึงเลยปึ๊บนี่เลย ทีนี้ ปืด แล้วดึงไปเลย ปึ๊บ นี่นะ อย่างนี้ ไม่เห็น อย่างนี้เห็น นี่นะปึ๊บ ลอกไปเลยปึ๊บ ดึงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะได้นี่ หนึ่งใบ เอาอีกใบ มีแขกรับเชิญครับนี่ เกือบล้ม แขกรับเชิญ โอ้โหให้ดู อยากออกสื่อด้วยอยากออกกล้องด้วยนี่ นี่ดูนี่ ขึ้นไปอย่างนี้ มาไปอยู่ข้างบนนู้นก่อน ไม่ให้มันยุ่ง แมวเล็กมันยุ่ง นี่ ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ดึงไปเลยดึงไปตามใบ นี่ สองใบแป๊บเดียว นะ เอาลูกๆไป นอนก่อน ไม่งั้นไม่ไหวมันซน